ไฟล์ประวัติสำคัญไฉนนี่คือสิ่งสำคัญค่ะใครอยากรู้เคล็ดลับเทคนิควิธีการมาเรียนออนไลน์กับครูกระแตค่ะครูกระแตสอนออนไลน์ให้นะคะถ้าเรียนฟรีก็เรียนในช่อง TikTok แบบนี้ได้เลยค่ะถ้าไปอยู่ในกลุ่มไลน์ลับเราก็มีเพียงแค่ เราอะค่ะ มีอุปกรณ์ให้ตอนนี้ก็คือมีโปรเจกต์ที่คุ้มค่ามากๆเก้าศูนย์ศูนย์เข้าไปเรียนออนไลน์ได้ตลอดนะคะแต่เราได้ผลิตภัณฑ์ไปดูแลสุขภาพด้วยค่ะเพราะวันนี้ครูกระแตเน้นเรื่องของเรามีรายได้จากการส่งต่อผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพวิธีการส่งต่อเคล็ดลับเทคนิคเนี่ยค่ะมันอยู่ที่เราค่ะไปเรียนรู้ในกลุ่มแต่ละคนช่องของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็มาปรึกษามาถ่ายทอด มาชี้ช่องให้กันและกันได้ว่าช่องของแต่ละคนเป็นแบบนี้นำเสนอแบบนี้ผู้คนจะได้เข้าถึงได้มากขึ้นนะคะบางคนนะคะโฟกัสที่ลูกตาบางคนโฟกัสจำนวนผู้ที่เข้ามาติดตามเป็นเป็นเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะแต่ของครูกระแตก็จะวัดผลลัพธ์จากสิ่งที่ ทุกคนทักมาอากาแฟหนึ่งลังอย่างเงี้ยค่ะโกโก้หนึ่งลังไฟเบอร์หนึ่งลังนี่ค่ะนี่คือผลลัพธ์ที่ครูกระแตวัดสอง มีคนกลับมาขอบคุณว่าได้ชีวิตใหม่ได้น้ำอมฤตไปดูแลโอ้มะเร็งมะเร็งดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ภูมิแพ้ดีขึ้นนิ้วล็อกเหน็บชาดีขึ้นปวดหัวปวดไมเกรนสวัสดีค่ะคุณตั้มค่ะขอบคุณตายานะคะเคาะหัวใจให้สามร้อย สิบสองหัวใจนะคะเปิดคาดการมองเห็นให้กับไลฟ์สดนี้ค่ะนี่ก็คือ สิ่งที่เราสามารถส่งต่อทำบุญทำกุศลได้นะคะวันนี้วันพระใครอยากจะสร้างบุญสร้างกุศลสามารถแชร์ไลฟ์สดนี้ไปให้กับคนที่เขาค่ะ มาเจอไลฟ์สดของครูกระแตอาจจะรู้สึกว่าหุยอยากจะมีอาชีพในออนไลน์ค่ะอุ้ยอยากจะได้เรื่องของสุขภาพค่ะพอดีโอ้ที่บ้านนะคะเป็นเบาหวานยกครอบครัวเลยอย่างเงี้ยค่ะโอ้ยที่บ้านเนี่ยได้ข่าวว่ามีคนหนึ่งอะค่ะขับถ่ายไม่สะดวกมีปัญหาเรื่องของ อ่าเขาเรียกว่า เอ๋ยแสบก้นอย่างเงี้ยค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะเข้ามาก็ชมว่าสวยงามขอบคุณมากค่ะนี่คือสิ่งที่ไม่ปฏิเสธเลยนะคะความสวยความงามตัดกาแฟเดี๋ยวขอ ของครูกระแตตื่นเช้ามาก็เมื่อเช้าก็ไฟเบอร์หนึ่งแก้วนะคะไฟเบอร์หนึ่งแก้วแบบนี้ค่ะอันนี้คือทานเรียบร้อยแล้วสำหรับไฟเบอร์หนึ่งแก้วตอนนี้เดี๋ยวครูกระแตจะทานกาแฟ ครูกระแตจะทานกาแฟผสมกับโกโก้เอากาแฟลงไปก่อนเนาะ หอมมากๆเลยหอมทะลุจอไหมคะอ่ะพอครูกระแตก็เอากาแฟแล้วก็โกโก้หนึ่งซองแบบนี้นะคะ ตื่นเช้ามาไม่ครูกระแตอยู่บ้านเนี่ย <laughs> สะดวกสวัสดีค่ะบริหารวิสตอมครูเดือนนะคะเข้ามา confirm เจ้าของธุรกิจก็นี่ค่ะอยู่ร้านก็สามารถ ทำออนไลน์ได้ง่ายๆโกโก้นะคะครูกระแตก็จะเอาเนี้ยค่ะ กาแฟ กับโกโก้ผสมกันแบบนี้นะคะ เทแบบนี้ก่อนค่ะครูกระแตใช้แบบนี้นะคะแล้วก็ คนให้กาแฟกับผงโกโก้เข้ากันมันจะสะดวกและก็ง่ายค่ะ เพราะว่าผงโกโก้จะเป็นผงที่เข้มข้นมากละเอียดมาก พอเราเทน้ำร้อนไปอย่างเงี้ยค่ะ เนาะพอเทน้ำร้อนไปก็ละลายได้ง่าย อันนี้สำหรับใครที่ทานกาแฟผสมกับโกโก้อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเห็น แล้วก็คนแป๊บหนึ่งเนาะ ฝากตามเพื่อนๆได้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ออนไลน์ทำที่ไหนก็ได้วันนี้วันจันทร์นะคะ ครูกระแตมา เอาผลลัพธ์มาบอกมา confirm ว่าออนไลน์มันง่ายค่ะ อยู่ที่บ้านทำได้ แล้วก็เลือกชีวิตของตัวเองได้ค่ะ เป็นเจ้านายของตัวเองค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สีแดงสดใสค่ะ เรียกทรัพย์ค่ะ วันนี้ก็ มีคนทักกาแฟไปแล้วนะคะ กาแฟไปแล้วค่ะ ก็เนี่ยค่ะ คือความสุขที่วันนี้ค่ะ กาแฟของเราเห็นไหมคะ ก็ละลายง่ายแล้วค่ะ ละลายง่าย เดี๋ยวครูกระแตรอให้เย็นสักครู่นะคะ สวัสดีค่ะพี่ทอง เป็นอย่างไรบ้างพี่ทอง แม่มดออนไลน์อยู่ที่นครสวรรค์นะคะ ใครอยากได้รู้ว่า ผลลัพธ์ของแต่ละท่านเป็นแบบไหนพิมพ์ขึ้นมาได้นะคะ พี่ทองอยู่ที่ นครสวรรค์นะคะ ได้รับกาแฟโกโก้ไฟเบอร์ไปแล้ว ครูเดือนอยู่ที่ร้อยเอ็ด เขาเรียกว่าทานตั้งแต่แก่ยันสาว ครูกระแตก็ เอาคลิปของตัวเองเมื่อหนึ่งปีที่แล้วนะ ทุกคนไปดูในไทม์ไลน์หรือว่าไปดูในช่อง YouTube ของครูกระแตได้ ย้อนไปเมื่อหนึ่งปีที่แล้ว โอ้โห ครูกระแตเห็นตัวเองอดีต อดีตจนถึงปัจจุบันครูกระแตต้องขอบพระคุณแม่มดคอฟฟี่แม่มดโกโก้มากๆเลยค่ะ ที่ที่ทำให้ชีวิตครูกระแตเฮ้ย